สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งจะมาบอกวิธีการสร้าง Barcode ด้วย Google Sheet ทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ง่ายจนต้องบอกต่อ ทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกริ๊งๆให้ด้วยนะคะ อันนี้คือหน้าตา Barcode ที่มีทั้งเป็นตัวเลขใต้ Barcode และก็ไม่มีตัวเลขใต้ Barcode นะคะ ใน Excel กับ Google Sheet วิธีการสร้างคล้ายกันมากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าใน Excel จะต้องหาโหลดฟอนต์ใน Barcode เอง แต่ Google Sheet ไม่ต้องหาให้เหนื่อยเลยค่ะ ง่ายมากๆ สะดวกสุดๆเลย งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เข้าที่ Google ก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ล็อกอิน Google นะคะ ก็ทำการล็อกอินก่อนนะคะ แล้วก็เข้าที่ 9 จุดตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างให้ไปที่คำว่า Sheet เมื่อเข้าหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้กดที่รูปบวกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าตาของ Google Sheet มาแล้วแบบนี้ค่ะ คุณครูกุ้งขอใช้ Google Sheet หน้าเก่านะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ขอทำการลบตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดฟอนต์ Barcode กันก่อนเลยนะคะ ให้ไปที่แบบอักษรตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาคลิกที่แบบอักษรเพิ่มเติม มาค้นหาตรงนี้นะคะ ให้พิมพ์ว่า LIBRE เว้นวรรคแล้วก็ Barcode นะคะ เขาก็จะขึ้นฟอนต์ Barcode มาให้เยอะแยะมากเลยนะคะ สามารถลองโหลดแล้วก็เลือกใช้ได้เลยนะคะ ครูกุ้งแนะนำให้อีกทีนะคะว่าถ้าลงท้ายด้วย text นะคะ ก็จะมีตัวเลขอยู่ด้านล่างให้นะคะ ส่วนถ้าอันไหนที่ไม่มี text ก็คือจะเป็นเฉพาะ Barcode อย่างเดียว เดี๋ยวเราลองมาดาวน์โหลดที่ Libre Barcode 39 แล้วก็ Libre Barcode 39 Text นะคะ เช็คถูกทั้ง2อันแล้วก็กดตกลงได้เลยค่ะ ส่วนอันอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูได้เลยนะคะ แต่ก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ กดตกลงได้เลย จากนั้นเราจะมาเขียนสูตรในนี้นิดนึงนะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไป ใส่เครื่องหมายเท่ากับ ฟันหนู ดอกจัน ฟันหนู ใส่เครื่องหมาย and แล้วก็เลือกเซลล์ที่เราต้องการจะแปลงเป็น Barcode นะคะ ก็คือ B3 ตามด้วยเครื่องหมาย and ฟันหนู2ซี่ เครื่องหมายดอกจัน และก็เครื่องหมายฟันหนูอีก2ซี่นะคะ แล้วก็กด Enter ได้เลย เมื่อเราพิมพ์โค้ดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์นะคะ โดยการมาคลิกที่ลูกศรตรงที่แบบตัวอักษรได้เลยค่ะ แล้วเราก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะคะ ก็คือ Libre Barcode 39 Text เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็น Barcode ให้แบบนี้ ถ้าลงท้ายด้วย Text นะคะ จะมีตัวเลขอยู่ด้านล่างให้นะคะ ตามโค้ดที่เราเขียนไว้เลยค่ะ ได้อันแรกแล้วนะคะ ก็ลากลงมาได้เลย แบบนี้ แต่อันที่สองเราอยากจะให้ไม่มี text นะคะ เราก็ลองไปเลือกเปลี่ยนได้เลยค่ะ เป็น Libre Barcode 39 นะคะ ด้านล่างก็จะไม่มีตัวเลขให้แบบนี้นะคะ สามารถนำไปเลือกใช้ตามรูปแบบของเราได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสร้าง Barcode ใน Google Sheet ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วครั้งหน้าคุณครูกุ้งจะทำคลิปอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ